ครับ ถามไหม
พร้อมไหมครับ
แจ้งค่ะ วันนี้เดินทางมาที่นี่เพื่อยื่นหลักฐานอะไรบ้างคะพี่
คือวันนี้นะครับผม ได้มา ร้อง สรรพากร ให้ทำการตรวจสอบ ลุงพลป้าแตน และยูทูบเบอร์ ทั้งหลายนะครับที่ ออกอากาศหรือ สิ่งที่ไลฟ์ไปต่างๆนานานั้น ว่าได้รับผลประโยชน์อย่างใดหรือไม่ และผลประโยชน์นั้น ได้มีการเสียภาษี ให้กับรัฐถูกต้องหรือไม่ มีการแจ้ง รายการเสียภาษีหรือไม่มีการจัดเก็บภาษีหรือไม่ เพราะสิ่งที่ทำนั้น ผมจะทำให้เป็นเยี่ยงอย่าง กับยูทูบเบอร์ หรือคนที่ ใช้ประโยชน์ จากความ อ่อนแอของสังคมหรือความเดือดร้อนของสังคม แล้วเอารายได้และประโยชน์นั้นมาใช้ส่วนตัว โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมศีลธรรม ดังนั้นผมจะให้ทำเรื่องนี้ เพราะขณะนี้ยูทูบเบอร์บางคน ทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ คนดีเป็นคนเลวได้ทำของปลอมมาเป็นของจริงมาเป็นแบรนด์เนมได้ดังนั้นสิ่งที่คุณได้ประโยชน์คุณต้องให้กับรัฐ นะครับและต้องทำการตรวจสอบได้ และผมก็ฝากทั้งสรรพากรไปแล้วว่าให้ตรวจสอบอย่างจริงจังเพราะท่านเรวัตก็จะไปแจ้งปปท.ด้วย ว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการนั้นได้ทำการหรือไม่อย่างไร นะครับงานนี้ผมจะไม่ปล่อยให้คนที่ กระทำความผิดหรือสร้าง รอยด่างให้สังคม ทำคน ที่ไม่ดีเป็นฮีโร่แล้วมาหาประโยชน์รายได้จากคนที่ เกิด การกระทำถูกกระทำนะครับดังนั้นผมจะดำเนินการอย่างเฉียบขาด
ระยะค่ะมีการตรวจสอบย้อนหลังไปกี่ปีคะ
ก็เป็นอำนาจของสรรพากรนะครับก็ว่าจะตรวจสอบกี่ปีก็ว่าไป จะ3 ปี 2 ปี 5 ปีแล้วก็ว่าตามอำนาจตามกฎหมายซึ่งก็ผมรู้อยู่แล้วแต่ว่าอยากให้สรรพากรก็เป็นคนตรวจสอบ
ก่อนหน้านี้ลุงพลเคยพูดออกมาว่าเขาเองมีทรัพย์สินนะคะหลังจากเกิดคดีนี้ขึ้นเนี่ยมีเงินมากกว่า1 ล้านเลยค่ะ
ก็ว่าไปก็ไม่เป็นไรครับก็ เราก็เห็นสภาพอยู่แล้วก่อนเกิดเหตุยังบ้านฝายังไม่มีอ่ะ ก็คุณก็ชี้แจงว่าคุณร่ำรวยมายังไงนะครับผมว่าสรรพากรเขา มีอะไรนะวิธีการตรวจสอบ นะครับคุณชี้แจงได้ก็ว่าไป คุณชี้แจงคุณก็จะได้รับการตอบรับว่าคุณ ได้มาโดยถูกต้องแต่ถ้าคุณตอบไม่ได้ ชี้แจงไม่ได้ผมไม่รู้ว่า จะมีโทษติดคุกหรือเปล่าอย่างไรนะผมต้องให้สรรพากรตอบนะครับจะต้องตรวจสอบทรัพย์สินยึดทรัพย์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ผมไม่ปล่อยแน่นอน แล้วผมจะตรวจสอบ ซ้อนกับสรรพากรอีกที นะพวกเรามีทีมที่จะตรวจผมกับท่านเรวัต มีคนที่จะตรวจสอบให้ผม
บางคนบอกว่าที่กับท่านเรวัตเองอะค่ะ มาร้องเรียนเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องของน้องชมพู่แบบนี้ค่ะ มาเป็นการแก้แค้นส่วนตัว
โอ้ไม่มี ผมจะพูดให้ฟังการที่ผมไม่ออกรายการทุกรายการ ผมให้ความรู้กับประชาชนหมด แล้วเราไม่ได้เงินได้ทองจากการออกรายการ นะครับผมไปออกรายการเพื่อให้ความรู้กับประชาชนไปสอนสถาบันการศึกษา ไปเป็นอาจารย์สอนเทคนิคการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเชิญผมไม่สอน ดังนั้นผมไม่ได้และการผมไปวิเคราะห์ผมไม่ได้วิเคราะห์รายการโหนกระแสอย่างเดียว ผมเนี่ยไปทุกช่อง ทุกสถานีทั้งวิทยุทีวี ก็ไปถามดูว่าผมวิเคราะห์และไม่เคยไปว่าลุงพลนะกระทำความผิดผมไปวิเคราะห์หลังจากศาลตัดสินแล้ว ว่า ศาลเนี่ยมองจุดไหนอย่างไรแค่นั้นเองผมไม่ได้ไปโกรธแค้นครับและผมไม่เคยดู ลุงพลลุงอะไรต่างๆพูดจาอะไรไม่พูดเลยเมื่อวานนี้ลุงพลออกคลิปมาเนี่ยผมยังไม่ดูเลยแต่มีคนบอกให้ ว่าพฤติกรรมดังนั้นผมจะบอกให้ฟังว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยกริยาสอบภาษา นะครับสำเนียงสอบภาษากริยาสอบสกุลดังนั้นคุณพูดเนี่ย ผมวันนี้คนให้อ่านแล้วผมลองดูว่า คุณว่าตัวเองหรือเปล่าลองไปดูนะครับ โอเคไหม ครับ โอเคนะครับ ก็ครับ จบ ก็ผมไปแจ้งที่สน.ดอนเมืองท่านเรวัตไปแจ้งที่ กาญจนบุรี แล้วเดี๋ยวผมก็จะแจ้งอีกประมาณสัก2 คน นะครับซึ่ง ผมได้แจ้งความไว้ว่าใช้คำว่ากับพวกดังนั้นเดี๋ยวใครที่เกี่ยวข้องจะโดนหมดและคนที่เอาไปไล่ต่อ ผมให้ตำรวจสืบสวนแจ้งข้อหาหมดแล้วต่างกรรมต่างวาระหมด คุณรายงานครั้งหนึ่งแจ้งครั้งหนึ่งคุณโดนหนึ่งคดีนะครับก็บอกให้กลุ่มคนที่กระทำจะต้องได้รับโทษนะครับ และผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าขณะนี้ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย คุณพูดแค่ไม่กี่นาทีคนเสียหายสังคมเสียหายมากดังนั้นคุณต้องรับผิดชอบนะครับ
หลังจากที่ท่านไปแจ้งความนะคะได้มียูทูบเบอร์ช่องไหนติดต่อมา
ไม่ผมไม่รับโทรศัพท์ทั้งสิ้นและไม่ต้องมาหาผมหรอก ผมเป็นคนเฉียบขาดอยู่แล้ว ไม่มีให้อภัยถ้าทำผิดกฎหมาย นะครับไม่ผิดกฎหมาย มีอะไรไหม ครับ ครับ ครับ
มีอะไรหรือฆาตกร
เอาตะไคร้ไป
กรรม เวรกรรม
เต่าหงายเต่าเต่า
มึงระวังตัวไว้
เต่าเต่าหงายหงาย
กรรมเวรกรรม
ความจริงก็คือความจริง
เต่า
จริงๆไวมาก
เอาละเอาละฆาตกรพอแล้วพอแล้วเบาเสียงหน่อยเต่าหงายเต่าเหงาเต่าหงอย
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆ ไวมาก
เอาตะไคร้ไป
เต่าซึมเป็นฆาตกรเต่าคว่ำเต่าหัวขมำเต่าไม่หงายแล้วเต่าเต่า
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆ ไวมาก
ของ จาก ว่าเราไม่ได้มีความแค้นส่วน
อุ้ยผมไม่มี
เพราะว่าแบบสังคมก็บอกว่า
จะไปแค้น
จะเอา มันมีคำพูดที่ว่าจะเอาเล่นด้วยกันให้ถึงตายเลย
เอ้าก็คุณไม่รู้เหรอว่า น้องชมพู่เขาตายนะ
ค่ะ
น้องชมพู่ตายเนี่ยคุณรู้ไหมก่อนตายเขาทุกข์ทรมานแค่ไหนคุณรู้ไหม ให้ถามสังคมว่า ก่อนตายเนี่ยน้องชมพู่จะทุกข์ทรมานขนาดไหน และที่สำคัญที่สุด แม่น้องชมพู่เนี่ยจะทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตนะ แม้แต่เขาเห็นเสื้อผ้าตัวหนึ่งเขาก็ร้องไห้ เห็นรองเท้าอันเดียวก็ร้องไห้ ดังนั้นคนกระทำผิดต้องสำนึก หรือ คุณต้อง เป็นข้อต้องสงสัยคุณต้องสงบจิตใจแต่คุณเอามาทำแบบนี้แล้วคุณเอาความทุกข์โศกของชาวบ้านมาหากิน แล้วเมื่อคุณได้ผลประโยชน์ไม่ว่าใครทั้งสิ้นได้ผลประโยชน์คุณต้องเอาผลประโยชน์อันนั้นคืนกับรัฐให้รัฐนั้นไปใช้ประโยชน์ให้กับประชาชน แค่นั้นเองผมไม่มีอะไรผมจะไปแค่อะไรผมยังไม่เคยดูข่าวเขาเลย ไม่ให้ค่าราคาอยู่แล้ว
เห็นตอนนี้นี่ในช่องทางการทำมาหากินของลุงพลกับป้าแตนก็แบบเหมือนโดนกีดกัน YouTube ก็ปิดแล้วโดนปิดอีก
ก็คุณก็ต้องรู้ตัวเองเนาะ รู้ตัวเองว่า คุณได้ทำอะไรมั่งถ้าทำดีทำถูกต้องพระเจ้าก็คงคุ้มครอง แต่ถ้าไม่ดีคุณก็ต้องรับกรรมรับโทษรับกรรมไป อย่าไปมองว่า ไอ้ที่ความเจ็บปวดเขาแล้วทำให้คุณหากินได้ร่ำรวยแล้วมันหยุดชะงักไปอย่างนี้ไม่ได้ที่ผมออกมาเรื่องนี้เพราะผมยอมไม่ได้หรอก คุณต้องรู้นิสัยผมตั้งแต่ เป็นตำรวจแล้วใครทันผมต้องรู้ว่าผมเป็นคน เฉียบขาดผมไม่ยอมสิ่งไม่ดีไม่ยอม ดังนั้นอะไรที่ ไม่ถูกต้องไม่มีเลือกหน้าอยู่แล้วผม ทำหมด
การอีกนิดนึงเห็นบอกว่าจะมีแจ้งความเพิ่มเอาผิดเพิ่มอีก2คนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นเป็น
ยูทูบเบอร์ครับ ครับ
พอจะแง้มๆได้ไหมคะว่า
ก็ชื่อในอะไรนะ ในช่องของอะไร นางฟ้า จัดให้หรืออะไรยังไงหรืออะไรเนี่ยผมไม่นางฟ้าผมไม่ทราบแล้วก็ มีผู้ชาย อีกหนึ่งคน ผู้ชายอีกหนึ่งคน ที่ออกมา พูดด่าอะไรเงี้ยก็จะว่าไป ก็จะต้องเอาด้วย
แล้วพวกเกรียนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยจะมีการ
ก็เดี๋ยวตำรวจเนี่ยเขาจะหาข้อมูลว่าใครเอาไปไลฟ์บ้างเขาจะมีอยู่ แล้วการไลฟ์เนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้ครั้งหนึ่งเนี่ยก็หนึ่งกำตังวาระนะ ผมจะเอาทั้งหมด และที่สำคัญที่สุด การได้เงินมาซึ่งผลประโยชน์นั้นเนี่ยสามารถจะตรวจสอบได้ผมคุณได้ส่วนแบ่งจากใครแล้วจาก YouTube ให้เงินเท่าไหร่ก็ต้องเข้าบัญชี เป็นธนาคารหมดก็สามารถจะตรวจสอบได้คุณปิดบังไม่ได้หรอก
ยังยืนยันว่าจะไม่ใจอ่อนใช่ไหม
ไม่มีเอางี้ไม่
มีอะไรมา
เสียเวลา กับผมเสียเวลา คุณไปชี้แจงตามกฎหมายแล้วกัน
ลูกตุ๊ด
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆไวมาก
ใครที่ทำกับหลานกู
มีอะไรหรือฆาตกร
เอาตะไคร้ไป
เต่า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 
มึงระวังตัวไว้
เต่า
ความจริงก็คือความจริง
ไวมาก
เอาละเอาละฆาตกรพอแล้วพอแล้วเบาเสียงหน่อยเต่าหงายเต่าเงาเต่างอยเต่าซึงเป็นฆาตกรเต่าคว่ำเต่าหัวขมำเต่าไม่หงายแล้วเต่าเต่า
เอาตะไคร้ไป
คำพิพากษาคดีมหากาพย์เปิดคำพิพากษาฉบับเต็ม จำคุก ลุงพล 20 ปีคดีน้องชมพู่ยกฟ้องป้าแตน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 20 ธันวาคม 2566 ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1013/2564 ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร โจทก์นางสาวิตรีวงศรีชาโจทก์ร่วมที่ 1 นายอนามัยวงศรีชาโจทก์ร่วมที่ 2 กับนายชัยพล หรือพลวิภา จำเลยที่ 1 และนางสาวสมพรหรือแตนหลาโพจำเลยที่ 2 โดยมีโจทก์ร่วมทั้งสองยื่นคำร้องขอเรียกค่าสินไหมทดแทนทางแพ่ง โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จำเลยที่ 2 พรากเด็กหญิงอรวรรณหรือชมพู่วงศรีชาอายุ 3 ปีเศษ ซึ่งเป็นเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากโจทก์ร่วมทั้งสองมารดาและบิดาโดยปราศจากเหตุอันสมควร เมื่อระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 จำเลยที่ 1 โดยเจตนาฆ่านำเด็กหญิงอรวรรณซึ่งเป็นเด็กอายุยังไม่เกิน 9 ปีไปทอดทิ้งณเขาภูเหล็กไฟเพียงลำพังโดยไม่มีอาหารและน้ำดื่มเพื่อให้เด็กหญิงอรวรรณ พ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กหญิงอรวรรณถึงแก่ความตายและเมื่อระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ภายหลังผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จจำเลยทั้งสองร่วมกันเคลื่อนย้ายศพผู้ตายแล้วถอดเสื้อผ้าและกางเกงออกเพื่อให้เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่พบศพเข้าใจว่า ผู้ตายถูกล่วงละเมิดทางเพศและถูกทำร้ายถึงแก่ความตาย ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพผู้ตายหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยทั้งสองกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ เห็นว่าบริเวณที่พบศพเด็กหญิง อรวรรณผู้ตายอยู่บนเขาภูเหล็กไฟห่างจากจุดที่มีคนพบเห็นผู้ตายครั้งสุดท้ายประมาณ 1.5 กิโลเมตร และเป็นทางลาดชันประกอบกับบริเวณดังกล่าวมีการตรวจพบเส้นผมผู้ตายหลายเส้นที่มีลักษณะถูกตัดด้วยของแข็งมีคม จึงเชื่อว่าผู้ตายซึ่งมีอายุเพียง 3 ปีเศษไม่สามารถเดินขึ้นไปถึงบริเวณที่พบศพและใช้ของแข็งมีคมตัดเส้นผมของตนเองได้แต่ต้องมีคนร้ายพาผู้ตายไป มีอะไรหรือฆาตกร
เอาตะไคร้ไป
กรรม เวรกรรม
เต่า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 หงาย
มึงระวังตัวไว้
กรรม
ความ
เวร
หงาย
จริงก็คือความ
กรรม
เต่า
จริง
จริงๆไวมาก
เอาละเอาละฆาตกรพอแล้วพอแล้วเบาเสียงหน่อยเต่าหงายเต่าเหงาเต่าง้อย
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆไวมาก
เอาตะไคร้ไป
เต่าซึงเป็นฆาตกรเต่าคว่ำเต่าหัวขมำเต่าไม่หงายแล้วเต่าเต่า
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆ ไวมาก
ปัญหาต่อมาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นคนร้ายหรือไม่เห็นว่าประการแรกในวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 9 นาฬิกาผู้ตายเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านพักและมีเด็กหญิงกอ พี่สาวผู้ตายนอนเล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่อยู่ใกล้เคียงกระทั่งเวลาประมาณ 9:50 น.เด็กหญิงกอมองหาผู้ตายไม่เห็นจึงออกตามหา ดังนั้นผู้ตายต้องหายตัวไปก่อนช่วงเวลาดังกล่าว โดยเด็กหญิงกอ เบิกความว่าไม่ได้ยินเสียงผู้ตายร้องแต่อย่างใด เชื่อว่าคนร้ายที่พาผู้ตายไปต้องเป็นญาติหรือบุคคลใกล้ชิดในหมู่บ้านที่ผู้ตายรู้จักดี เนื่องจากผู้ตายจะร้องไห้หากถูกคนแปลกหน้าอุ้ม เจ้าพนักงาน ตำรวจจึงสืบสวนกลุ่มบุคคลดังกล่าว 14 คนแบ่งเป็นญาติ 12 คนและบุคคลใกล้ชิด 2 คนพบว่า 13 คนมีหลักฐานยืนยันที่อยู่หรือตำแหน่งอ้างอิงจากโทรศัพท์เคลื่อนที่ชัดเจน ยกเว้นจำเลยที่ 1 ซึ่งไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ได้แน่ชัดในเวลาที่ผู้ตายหายตัวไป ประการที่2จำเลยที่1ให้การเป็นข้อพิรุธหลายอย่างอาทิจำเลยที่1ให้การกับเจ้าพนักงานตำรวจชุดสืบสวนว่าวันเกิดเหตุจำเลยที่1มีนัดไปรับพระสอ ที่วัดถ้ำภูผาแอกขณะเดินทางไปวัดจำเลยที่2โทรศัพท์แจ้งจำเลยที่1ว่าผู้ตายหายตัวไปแต่ครอบครัวของจำเลยทั้งสองมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เพียงเครื่องเดียวอยู่กับจำเลยที่2จึงเป็นไปไม่ได้ที่จำเลยที่2จะโทรศัพท์แจ้งเรื่องแก่จำเลยที่1อีกทั้งพระบอ ซึ่งจำวัดอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกเช่นกันยืนยันว่าวันดังกล่าวเวลาประมาณ 10 นาฬิกาจำเลยที่1เดินทางไปถึงวัดและพูดกับพระบอ ว่าหลานหายเกือบไม่ได้ไปส่งพระทั้งที่ในขณะนั้นจำเลยที่1ซึ่งไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ติดตัวต้องยังไม่ทราบเหตุว่าผู้ตายหายตัวไป ประการที่3พยานโจทก์ปากนายวและนางพอ ให้การในขั้นสอบสวนว่าพยานเห็นจำเลยที่1อยู่บริเวณสวนยางพาราซึ่งเป็นทางเดินที่สามารถเข้าถึงจุดที่ผู้ตายหายตัวไป ในช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือกระทำความผิดโดยขณะที่มีการสอบสวนเรื่องนี้จำเลยที่1พยายามไปพูดคุยกับนายว ให้นายวบอกเจ้าพนักงานตำรวจว่านายวพบจำเลยที่1ในช่วงเวลา 7 นาฬิกา ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเพื่อไม่ให้เจ้าพนักงานตำรวจสงสัยจำเลยที่1หากจำเลยที่1ไม่ได้กระทำความผิดเหตุใดต้องพูดจาในลักษณะดังกล่าวกับพยานที่ให้การต่อเจ้าพนักงานตำรวจตามข้อเท็จจริงที่ตนรู้เห็น แม้ต่อมาในขณะสืบพยานนางพอ จะเบิกความว่าตนไม่ได้เห็นจำเลยที่1บริเวณสวนยางพาราแต่ก็เป็นการกลับคำภายหลังเกิดเหตุกว่า2ปีซึ่งอาจทำเพื่อช่วยเหลือจำเลยที่1ทำให้การในชั้นสอบสวนของนางพอจึงมีน้ำหนักน่าเชื่อถือยิ่งกว่า ประการสุดท้ายภายหลังเจ้าพนักงานตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นคนร้ายจึงมีการเข้าตรวจค้นรถยนต์จำเลยที่หนึ่งพบเส้นผม16เส้นและวัตถุพยานอื่น โดยผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ประกอบกับคำเบิกความของพยานผู้เชี่ยวชาญปรากฏว่าเส้นผมหนึ่งเส้นที่ตกอยู่ในรถยนต์จำเลยที่สามมีองศาของรอยตัดหน้าตัด และพื้นผิวด้านข้างตรงกันกับเส้นผมผู้ตายสองเส้น ซึ่งตรวจเก็บได้จากบริเวณที่พบศพผู้ตายเส้นผมทั้งสามเส้นดังกล่าวจึงถูกตัดในคราวเดียวกันด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกันเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ใช้ของแข็งมีคมตัดเส้นผมผู้ตาย แต่ด้วยเหตุที่เส้นผมมีขนาดเล็กมากจำเลยที่จึงไม่สังเกตว่ามีเส้นผมผู้ตายเส้นหนึ่งตกอยู่ในรถยนต์ของตน ทั้งนี้การสืบสวนสอบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจในคดีนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปยังจำเลยที่หนึ่งมาแต่แรกหากเกิดจากการรวบรวมพยานหลักฐานและตั้งข้อสันนิษฐานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนดังวินิจฉัยไว้ข้างต้นโดยไม่ปรากฏว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องคนใดมีสาเหตุโกรธเคืองหรือมูลเหตุชักจูงใจในการใส่ร้ายจำเลยทั้งสองจึงเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นคนร้ายที่พาผู้ตายขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟปัญหาต่อมาต้องวินิจฉัยว่า ขณะพาผู้ตายขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟจำเลยที่หนึ่ง รู้หรือไม่ว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับโจทก์ร่วมทั้งสองหรือผู้ตายมาก่อนจึงไม่น่าเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทอดทิ้งผู้ตายประกอบกับรายงานการตรวจศพผู้ตายพบรอยช้ำใต้หนังศีรษะบริเวณหน้าผากด้านซ้ายและท้ายทอยเป็นจ้ำจ้ำจึงอาจเป็นกรณีที่ผู้ตายหมดสติไปส่วนจำเลยที่หนึ่ง ไม่ใต้ตรวจดูให้ดีเลยพาผู้ตายไปทิ้งไว้บนเขาภูเหล็กไฟ การกระทำของจำเลยที่หนึ่งเป็นความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนที่โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันเคลื่อนย้ายศพนั้นเห็นว่า ภายหลังวันเกิดเหตุจนถึงวันที่พบศพผู้ตายโจทก์ไม่มีพยานคนใดเบิกความว่าเห็นจำเลยทั้งสองขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟแม้ผลการตรวจเส้นผม3เส้นจากบริเวณที่พบศพผู้ตายมี mtDNA ตรงกับจำเลยที่สองแต่การตรวจหา mtDNA นั้นไม่สามารถใช้ระบุตัวบุคคลได้เพียงแต่ระบุได้ว่าเป็นเส้นผมของบุคคลที่อยู่ในสายมารดาเดียวกับผู้ตายเท่านั้นเส้นผมดังกล่าวจึงไม่จำต้องเป็นของจำเลยที่สอง เพียงผู้เดียวเห็นควรยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยทั้งสองในข้อหานี้ พิพากษาว่าจำเลยที่1มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 251 317 วรรคแรกฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปีฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปีข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่ 1 ให้ยก และยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ 2 กับให้จำเลยที่ 1 ชำระค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสอง อนึ่งคดีนี้อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองมีข้อสงสัยตามสมควรต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่ 1 เห็นควรพิพากษายกฟ้องจึงให้รวมไว้ในสำนวนตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 11 1มีอะไรหรือฆาตกร
เวรกรรม
เอาตะไคร้ไป
เวรกรรม
เต่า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 หงาย
มึงระวังตัวไว้
เวรกรรม
ความ
เวร
หงาย
จริงก็คือความ
กรรม
เต่า
จริง
จริงๆไวมาก
เอาละเอาละฆาตกรพอแล้วพอแล้วเบาเสียงหน่อยเต่าหงายเต่าเหงาเต่าหงอย
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆไวมาก
เอาตะไคร้ไป
เต่าซึมเป็นฆาตกรเต่าคว่ำเต่าหัวขมำเต่าไม่หงายแล้วเต่าเต่า
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆ ไวมาก